สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม FC Mobile เกมฟุตบอลอันดับโลกนะคะ อันนี้ก็เป็นเกมที่เกลชอบมากนะคะ เกลต้องเล่นทุกวันเลย เป็นเกมที่ติดติดหนึบ โรนัลโด FC Ronaldo นะคะ ระดับโปรเหมือนกันนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย ถ้วยนะคะ ก็มาเล่นด้วยกันอีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ FC อ้าว เกลเอามาผิดแผนนะคะ <laughs> เกลเอา เอาอีกแผนหนึ่งมา เกลเอาอีกแผนหนึ่งมานะทุกคน บ้าหรือเปล่า เกลเอาแผนสองมานะ เกล เกลไปเผลอกดแผนสองมานะคะ เดี๋ยวแมตช์ที่สองเกลต้องเอาแผนหนึ่งกลับมานะคะ เกล เกลกดแผนผิดอะ เกลลืมดูแผนนะคะ ตายแล้ว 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 เราจะเล่นยังไงอะ เอา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยมาน่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว จะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าจะไหวนะ เอามาผิดแผนนะคะ ตายแล้ว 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 คือทีมมันยังไม่ครบไง กำลังปั้นอยู่ไง แผนสองไง สี่สามสามอะ เครียดเลย เครียดเลย ไม่ทันแน่เลย เพราะว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเดียวเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวแมตช์ที่สอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะคะ เอาแผนหลักนะคะ แผนนี้จะมีพี่ซอน พี่เบคแฮมอยู่นะคะ แผนหลัก ไอ้แผนรองนะคะ ว้าย ไม่น่ารอดนะคะ แผนนี้ ไม่น่าไหวนะ ไม่ไหวแน่เลย แผนนี้ไม่ไหวนะ แย่เลย ไม่ไหวอ่ะ แผนนี้ไม่ไหวแน่ๆเลย ว้าย อยากให้จบเร็วๆอ่ะ เกลอยากจะไปเปลี่ยนกลับอ่ะ นี่ไงที่มาของคำว่าเล่นผิดแผน <laughs> ใช่ปะ เล่นผิดแผนซะงั้น บาดเจ็บหนักเลย โอ้ย ไปไปไป วาย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เกลก็เล่นผิดแผนอีก โอ้ย เครียดเลย <laughs> อยากให้จบไวๆอ่ะ จะเปลี่ยนแล้ว ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้ว คิดซะว่าเกลมาลองทีมใหม่แล้วละกัน แผนใหม่ละกัน คือลงสนามจริงเลย ยังไม่ครบเลยทีม โอ้ย เกือบเข้าเลย ไปไปไป เย่ จบไวๆนะคะ เพราะจะเปลี่ยนแผนแหละ เดี๋ยวแมตช์ที่สองมันไปเปลี่ยนก่อน เอาแผนนี้มาเฉยเลย เดี๋ยว เปลี่ยนแป๊บ เปลี่ยนแป๊บ เกียวเปลี่ยนแผนแป๊บ อืม มันต้องแผนนี้สิ หนึ่งร้อยเจ็ดนี่ มันต้องแผนนี้นะคะ เขาเรียกว่าเล่นผิดแผน ไปเลย ลุยลุยลุย พร้อมลุยค่ะ สตาร์ทของจริงนะคะ เดี๋ยวเอาร้อยเจ็ดมานะคะ สตาร์ทของจริง เอาของจริงแล้วนะคะ เอาจริงแล้วนะ เอาร้อยเจ็ดมาแล้วนะ มา ทีนี้เอาจริงละ จะได้มันๆหน่อย เฮ้ย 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 ว้าย โอ๊ย อะไรอะ อะไรอะงงอะ คือ เตะเข้าโกลตัวเองเงี้ยเหรอ เออ สุดยอดเลย นะ เอาคืน เอาคืน เอาคืนแล้วนะ เมื่อกี้คือเตะเข้าโกลตัวเอง อ้าว พี่โดเอาคืนแล้ว เยี่ยมมากค่ะพี่โด ไปไปไป อุ้ย เกือบ เกือบเลย อ้าว โอ้โห ร้อยสิบ เอส ที เข้าไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เราโหดมาก โอ้ย ขนาดเกลเอาจริงแล้วนะเนี่ย เกลเอาจริงแล้วนะ เออ เกลเอาจริงแล้วเนอะ เอาแหละ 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 <laughs> ลมลุกคลุกคลานมาก จับมือ ไปเลย ไปเลย อือหือ เอ้า <laughs> ไป เมื่อกี้ล้ำหน้าใช่ไหม ใช่ไหมคะ โหมันมาก กำลังมันมาก ซ้าย ซ้าย โอ้ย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 เคลียร์เคลียร์โอ้โห โกเกลรับได้เสมอ โกน่ารักมาก นี่มงมงอะมงอะมงอะตูดอะก้น เออ <laughs> อ่าแมตช์ที่สองนะคะ จะจบละ เออนั่น พี่ซิงโก้ เยี่ยมมาก พี่ซิงโก้ อะเต้น ดึงอะดึงดึงดึง นี่ภาพ slow motion เป็นไง มง โป๊ะ อ่าเสมอนะคะ สองสองนะคะ ตานี้สองสองนะคะ เสมอ แมตช์ที่สองนะคะ ก็เกลบอกแล้วเกลเอาจริง ถ้าเกลเอาจริงมากกว่านี้เกลชนะแล้ว <laughs> อวยตัวเอง อวยตัวเอง ตลกอ่ะ อ่า ต่อไป อ้าว อ๋อ ต่อไปเป็นแมตช์ที่สามนะคะ แมตช์สุดท้ายนะคะ มาแมตช์ที่สามนะคะ อ้าว แหลก แหลก แหลกเน็ตนะคะ อ้าว เข้าไปแล้ว โอ้ เอฟ ซี โหดจริง เข้าตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ โอ้โห เข้าแต่ต้นเกมเลยจ้า เอฟ ซี เราจ้า นี่ ว้าย ว้าย เออ เกือบเลย <laughs> มาทำเป็นเข้มนะ หน้าเข้มนะ ทำหน้าเข้มนะ อือหือ โดนเลี้ยงแถวอีกแล้ว อ่า โกเกลรับได้ อืม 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 อีกครึ่งหลังนะคะ ก็จะปิดคลิปแหละ ก็จะพอแหละ อีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งสุดท้ายนะคะ แมตช์ที่สาม เออ เกือบไป เกือบไป โอ้ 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 จับยิงก็กบเลย อ้าว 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 วิ่ง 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 โอ้ย โกเขาก็รับได้อีก อ้าว โกเกลเจ๋งโย ว้าย เอาเคลียร์ เคลียร์ โอ้ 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 สุด โกสุดมาก อ่า โอเค ไม่เข้านะคะ เอา เตรียม เตรียมเคลียร์ เตรียมเคลียร์ อ้าว ไม่เข้านะคะ <laughs> ไป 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 โอ้ย ไม่เข้าอีก อ้าว พี่สแตมออกลงเองครับ ร้อยแปด ซี บี นะคะ เย่ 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 มง โป๊ะ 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 เก่งมาก เก่งมากๆอ่า ก็ครบแล้วนะคะ สามแมตช์นะคะ ก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันเนาะ สนุกสนานนะคะ ก็ขอให้เล่นเกมดูคลิปอย่างมีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย